นี่สาวฝันไป
บ่ฝันนะบ่ค่ะบ่ฝัน
โอ้ยเนาะเฮ็ดจังใด
เนาะบ่ฝันเนาะ
อีอ้วนมาถามมันดอกมันฝันดีโพด
ฝันดอกเด้อซ่องเลย
เอ้
ว่านี่ซ่องมันมีสีเนี่ยนะพุ่ม
เอ้เอาคือว่าล่องหน่วยไปล่ะ นี่วันฝันบ่
ฝันว่าพญาลินมีลูกอ่างลางเดียน
ห้าศูนย์เก้าศูนย์เนาะ
ศูนย์เก้า
เก้าศูนย์ศูนย์เก้า
ศูนย์หกศูนย์เก้า
เออเอา
ลูกเองเลยพญาลินค่ะ
อืม
ฝันพญาลิน
เอาแต่เสียบุญหาเล่าแล้วก็สิไล่ลูกตัวปันนี่เราไปตะโดนหรอกเราไปตะโดนหรอกเราสิได้ลูกตัวไปลินเราบ่ได้มัวซ่ามีแอมเด็ก
เลยแล้วเมียใหม่
เราได้เมียใหม่ละปันนี่เออเราเสียวไม่ละตัวปันนี่เจ้าบวชไผพระล่ะบวชประกอบค่ำค่อยบ่โอ้ยดีแล้วสิได้ครบ
สวยกับเสียยังไงเด้อ
โอ้ยว่าตื่นสวยดอกเพิ่นตื่นสวยใส
เทศอัน
เออเทศนอกกอน้ำกันนั่นล่ะ
น้ำกันซ่องไหนจ้องมันเด้อบ่นะ
แม่นละ
เอออันนั้นน่ะนะพ่อพ่อกูสิยืมใส่ดอกว่าซั่นว่า
<laughs> อันดีแล้วละได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานวัดสว่างปะไปไปได้ยบัตร
พันก็ขอออกแบบกันผมผมผมไม่ได้
อืม
ผมแล้วว่าผมประกอบกัน
โอ้ยคักโพดวันที่เจ็ดมิถุนายางเครือสุดสะแน่นสมชื่อ
เนี่ยเกิดนายบัตรพวกที่เป็นความดัง
<laughs>
ห่อไหนห่อดีจะได้
ช่วย
ใส่ใส่ใส่
จับปากจับปากอ้าวต่อไปตั้งใจทวดน้ำรับพรเอออยู่ใส่มันก็กิเลสความโลภความโกรธความหลงมีคือกันเบิดนั่นละเฮาก็ยับยั้งอย่าโลภหลายวันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่สิบเอ็ดเดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันขึ้นสองค่ำเดือนสี่ปีมะโรงตั้งใจตรวจน้ำละพรอยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีมีแห้งอายุมันขวัญยืนสิบสิตายเศร้าสิตายผู้ขาขอได้เหตุบุญสงกรานต์ก่อนบอกเพิ่นไว้ความตายแขนข้อถูกบาดยางเด้บอกบ่ถือเด้ตะลองน้อยเราก็ไปเด้พญามัจจุราชบังคับลองหน่วยทาน แต่มีชีวิตอยู่ว่าอยากทานก็ทานไว้ ตายว่าได้ทานได้กันตาย <laughs> เขาบังคับเอาเบิด เมื่ออยากให้มันก็ได้ให้เขาดิ เมียโตก็เป็นเมียเพิ่นเด้ เพราะฉะนั้นตั้งใจกรวดน้ำรับพรอุทิศให้พ่อให้แม่เฮาอยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีไม่แห้ง อย่ามาจกกินคักหลายให้รวยน้ำบานเมี่ยงเขาจะเทียเนี่ย ยะถาวาลิวหาปุราปาริปุเรนติ สาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหังคิปะเมวัสมิสตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนระโสยะธามะเน โชติระโสยะธา วิวัชชันตุสัพพะโร โค เวนัสตุมาภวันวันตรายโย สุขีเทียง ภวะอภิวันธนาสิ เลสเนจังวน ปัจจายโน จันตารโอ ธรรม ทันติอายุวันโน สุขัง พลังปฏิสังขโยนิโสปินทปาตังปฏิเสวามิ
เอวะตวายนะมะทายนะมัสสนายนะวิโภสนายะ
ยาวะเทวะอิมัสสกายสาธิติยายาปนายา วิหิงสุปราติยาพระมจาริยานุขหายา เยเกปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวัน ปะเทสามิยาตราจะเมภเวสติอนาวาจตาจะภาสุวิหาโลจาติ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต
ยะสถานิตุมหิกรังมัญญาทา เอวังโหตุขอผลปรารถนาของโยมจงเป็นผลสำเร็จอาหารทั้งมวลนี้ เป็นของญาติโยมเอาไปกินไปบริโภคแจกจ่ายไม้ท่านให้เป็นหวานเป็นยา กินแล้วให้แข็งให้แห้ง ร่มเย็นเป็นสุขอยู่ดีไม่แห้ง ไม่ใช่จะออกตะปูสามให้ข่อยจะสามโลเนี่ย เดี๋ยวมาตีไม่ไผ่เห็ดปลาล่ำบอกพระลงมาเห็ดปลาล่ำเด้อ ง่วย ไปไล่ไปอยู่วัดป่าขึ้นเตาซิ่งเลย มันใกล้บุญมาแห้งหรอก มาสร้างสิ บายเบี้ยงคักปะนั่นแท้ บ่เศร้าก็ออกมามาสั่งการตัว หน้าที่ฮอดย่ำก็มาเฮ็ดตัวของเจ้าของ ว่อนก็ออกมาโมซับปะเลือซับปะแลนี่ แต่ละพากันมาเฮ็ดปลาล่ำ แม่ว่าก็พากันเฮ็ดฝ่าย เฮ็ดหญ้า